นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
คนรุ่นใหม่ กล้าคิด กล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลง เพื่อตำบลเบิดของเรา โปรดเลือกนายสอนณรงค์หงทอง เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเบิดคนใหม่ โปรดกาเบอร์3เบอร์3เบอร์3กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลเบิดที่เคารพรักทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เป็นวันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเบิดคนใหม่ขอเชิญทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
โปรดเลือกนายสอนณรงค์หงทอง โปรดกา เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 คนรุ่นใหม่ กล้าคิด กล้าทำ กล้าเปลี่ยนแปลง เพื่อตำบลเบิดของเรา ปรับโครงสร้างเปลี่ยนรูปแบบป้อนอาชีพสู่ชุมชน พร้อมทีมงานผู้บริหารมืออาชีพทำงานจริงไม่ทิ้งประชาชน ทนายวิเชียรชัยชนะ เป็นรองนายก นางสาวเพ็ญศรีโสประดับ เป็นรองนายก นายศิลาวุฒิโอชา เป็นเลขานุการ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
อาจารย์เพิ่มพุทธรธานุ เป็นที่ปรึกษากิติมศักดิ์ อาจารย์เฉลิมพล เพ่งจันทร์ เป็นที่ปรึกษากิติมศักดิ์ ขอโอกาสให้คนรุ่นใหม่ที่กล้าคิด กล้าทำ กล้าเปลี่ยนแปลง เพื่อตำบลเบิดของเรา โปรดเลือกนายสอนณรงค์หงทอง เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเบิดคนใหม่ โปรดกา เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคนดี
นายสอนณรงค์หงทอง ลูกหลานคนบ้านหนองกระทุง ขออาสา ขอโอกาส เข้ามารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลเบิด เพื่อพัฒนาเปลี่ยนแปลง ปรับปรุง ครอบคลุมทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการกีฬา วัฒนธรรม การศึกษา ป้อนอาชีพสู่ชุมชนให้หลากหลาย ด้านสาธารณูปโภค ทุกด้านต้องปรับปรุง เปลี่ยนแปลงให้เข้ากับยุคสมัย โปรดเลือกนายสอนณรงค์หงทอง เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเบิดคนใหม่ โปรดกา เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 การเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเบิดมาถึงแล้วอดีตเอาไว้เตือนใจ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetit.com
ปัจจุบันคือสิ่งที่เห็น มุ่งมั่น สร้างสรรค์ พัฒนาสู่อนาคต ตำบลแห่งเศรษฐกิจ การเกษตร การท่องเที่ยว สังคม การศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม และการกีฬาที่โดดเด่น เพื่อให้ชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข และเป็นตำบลต้นแบบของการพัฒนาที่เจริญรุ่งเรือง มั่นคง ยั่งยืน พ่อแม่พี่น้องโปรดให้การสนับสนุน เลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเบิดคนใหม่ โปรดเลือกนายสอนณรงค์ หงทอง โปรดกา เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 ตำบลเบิดจะสดใสถ้าร่วมใจในการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาสู่อนาคตชุมชนวิถีใหม่ New Normal นายสอนณรงค์ หงทอง ผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ใส่ใจการพัฒนาขออาสา
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetit.com
ขอโอกาส สารงานต่อ ก่องานเดิม ริเริ่มงานใหม่ ด้วยความทุ่มเทสุดหัวใจ และตั้งใจ จริงใจ ไม่ทิ้งปัญหา โปรดเลือกนายสอนณรงค์ หงทอง เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเบิดคนใหม่ โปรดกา เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 ผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ใส่ใจการพัฒนา ขออาสา ขอโอกาส สารงานต่อ ก่องานเดิม ริเริ่มงานใหม่ ปรับโครงสร้าง เปลี่ยนรูปแบบ ป้อนอาชีพสู่ชุมชน คนรุ่นใหม่ กล้าคิด กล้าทำ กล้าเปลี่ยนแปลง เพื่อตำบลเบิดของเราพัฒนาอย่างยั่งยืน โปรดเลือก นายสอนณรงค์ หงทอง เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเบิดคนใหม่ โปรดกา เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
นายสอนณรงค์ หงทอง มีคุณธรรม มีความรู้ความสามารถมากด้วยประสบการณ์ และเป็นผู้มีจิตอาสาร่วมใจพัฒนาช่วยเหลืองานของชุมชน มีความเสียสละให้ความร่วมมือร่วมใจในการทำประโยชน์เพื่อสังคม และให้การสนับสนุนหน่วยงานของรัฐและชุมชนด้วยความจริงใจ ตำบลเบิดจะสดใสและก้าวไกลถ้าร่วมใจกันเปลี่ยนแปลงและพัฒนา เราจะทำให้ตำบลเบิดเป็นตำบลแห่งเศรษฐกิจการเกษตรการท่องเที่ยว สังคม การศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม และส่งเสริมการกีฬาของเด็กและเยาวชนให้ได้มาตรฐานสากล
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetit.com
มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขโดยยึดหลักแนวคิดให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาอย่างแท้จริง วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบ อยากได้คนทำงาน โปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุน เลือกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเบิดคนใหม่ โปรดเลือกนายสอนณรงค์ หงทอง โปรดกา เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาขอเชิญพ่อแม่พี่น้องที่รักประชาธิปไตยสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และเตรียมความปลอดภัยของตนไปเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเบิดคนใหม่โปรดเลือกนายสอนณรงค์หงทองโปรดกาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3
ต้องเลือกคนที่นโยบายไม่ร่ำรวยก็ได้แต่ขอให้มีศักดิ์ศรี บ้านเมืองจะพัฒนา เราคงจะได้ลืมตาและเชิดหน้าสักที
เลือกคนดีมีคุณธรรมมีความรู้มีความสามารถมาพัฒนาตำบลเบิดของเราให้เจริญรุ่งเรืองมั่นคงยั่งยืนและเป็นต้นแบบตำบลพัฒนาอนาคตของชุมชนตำบลเบิดจะก้าวไกลถ้าร่วมใจกันเปลี่ยนแปลงและพัฒนาโปรดเลือกนายสอนณรงค์หงทองเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเบิดในการบริหารงานและพัฒนาชุมชนสู่อนาคตเราจะทำให้ตำบลเบิดเป็นตำบลแห่งเศรษฐกิจที่เข้มแข็งแหล่งวัฒนธรรมที่งดงามการศึกษาที่ได้มาตรฐานเสริมสร้างและพัฒนาอาชีพที่มั่นคงการคมนาคมที่สะดวกสบายและพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยปรับโครงสร้างเปลี่ยนรูปแบบป้อนอาชีพสู่ชุมชนคนรุ่นใหม่กล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลงเพื่อตำบลเบิดของเราอย่าลืมวันอาทิตย์ที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
28 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาขอเชิญทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเบิดคนใหม่โปรดเลือกนายสอนณรงค์หงทองโปรดกาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 เลือกคนดีเลือกคนทำงานเป็นโปรดเลือกนายสอนณรงค์หงทองเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเบิดคนใหม่โปรดกาเบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 28 พฤศจิกายนเข้าคูหากาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3
โปรดช่วยดูแล คนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครๆอยากทำความดี